หลังจากที่ตัวบริการการเล่นเกมผ่านระบบคลาวด์ของ PlayStation ได้โชว์เหนือโดยการรันภาพได้สูงถึงระดับ โฟร์ เค กับสมาชิกระดับพรีเมียม ให้บางคนได้ลองสัมผัสกันแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปวันก่อนทาง aconztv ก็ได้ให้ข้อมูลเพื่อนๆกันไปแล้ว มาในวันเสาร์วันนี้เราก็มาเจาะลึกกันต่อนะครับ กับตัวโปรเจกต์ที่ Sony ได้วางไว้เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ก่อนที่เจ้าตัวเครื่อง PlayStation ห้า จะออกสู่ตลาด กับตัวชื่อที่เรียกว่า project cronos ที่เป็นตัวสถาปัตยกรรม การสตรีมเกม หรือจะเป็นตัวคอนเทนต์ต่างๆ ในตัวเครื่องเล่นเกมรุ่นใหม่ของเขาที่ชื่อว่า PlayStation ห้า และมันก็ได้แสดงมาให้เห็นแล้วกับเหล่าสมาชิกระดับพรีเมียม กับเหล่าเกมเมอร์บางคนที่ได้รับสิทธิ์สุดพิเศษตัวนี้ในการทดสอบการเล่นเกม cloud gaming บนตัวเครื่อง PlayStation ห้า สุดล้ำก่อนเพื่อนๆคนไหน และถ้าหากเพื่อนๆจะถามผมว่าประเทศไทยเราล่ะ จะมีสิทธิ์ไหม กับการเล่นเกมแบบคลาวด์แท้ๆ ที่จะมาถึงประเทศไทยเมื่อใด เพราะว่าตัวบริการระดับสูงสุดของตัวบริการสมาชิกกับตัว PlayStation Plus Deluxe มันก็ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นตัวบริการ PlayStation Plus Premium เหมือนกับประเทศในกลุ่มที่มีความพร้อมมากที่สุด อย่างประเทศอเมริกาและประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทางผมเองก็มองว่ามันมีสิทธิ์ได้ค่อนข้างสูงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวตลาด PlayStation ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีประเทศไทยอยู่ด้วยนั้น ก็มีความพร้อมในด้านโครงข่ายของตัวระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่แข็งแกร่งมากแล้ว แถมทั้งยังมีตัวศูนย์บริการที่กระจายอยู่ครอบคลุมแทบจะทุกประเทศในย่านนี้ บวกกับการเข้ามาเปิดสตูดิโอของ PlayStation ที่ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศมาเลเซียแล้วด้วย ดังนั้นตัวสัญญาณความพร้อมในการเปิดบริการการเล่นผ่านระบบ cloud gaming ที่จะมีให้บริการในอนาคตอันใกล้ มันก็เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน กับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และด้วยตัวระบบการวางโครงสร้างของทางฝั่งโซนี่เองนะครับ โดยเฉพาะในด้านของธุรกิจวิดีโอเกม มันก็มีผู้ใช้บริการตัวสมาชิก PlayStation Plus ที่ค่อนข้างมีความพร้อมมากเหมือนกันนะครับ และอาจจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในด้านวงการวิดีโอเกมของด้าน cloud gaming เลยก็ได้นะครับ กับตัวฐานของกลุ่มผู้เล่น ที่มีรองรับมากกว่าระดับ สี่สิบ ล้านบัญชี และกลุ่มฐานผู้สมัครบริการที่แพงที่สุดที่อยู่ในระดับ แปด ล้านบัญชี กับตัวแพ็กเกจระดับพรีเมียม ที่ถ้าหากบริการการเล่นเกมแบบคลาวด์เต็มรูปแบบของ PlayStation ห้า ได้คลอดออกมานะครับ มันก็จะทำให้ผู้เล่นเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเข้าสู่การเล่นบริการด้าน cloud gaming ได้อย่างทันที และกลุ่มผู้เล่นที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะอัปเกรด ไปยังตัวแพ็กเกจ PlayStation Plus Premium ได้อีกเช่นกันนะครับ ถ้าหากเกมเมอร์เหล่านั้นต้องการเล่นในรูปแบบของ cloud gaming เพิ่มขึ้น และนี่ก็เป็นในมุมมองของ aconztv ที่ได้มองไว้นะครับ และเจ้าตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่คาดไว้ว่าจะได้สิทธิ์ในการเข้าใช้งาน บริการของ cloud gaming ได้สมบูรณ์ก่อนใคร มันก็น่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกมสาย stream ที่มี codename กับ Project Q ที่เราก็คาดกันว่าจะเปิดวางขายสิ้นปีนี้ ที่มันจะต้องมีความคุ้มค่าอย่างแน่นอน กับในแง่ของการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตัวเกมที่ Sony จะทำการบรรจุเข้ามาให้เล่นแบบจัดเต็ม ขอเพียงแค่คุณมีตัวเครื่อง PlayStation ห้า ครอบครอง ไม่ว่าจะเป็นเกมในยุคของ PlayStation สาม ที่มากมาย หากคุณเคยพลาดเล่นเกมเหล่านี้ในอดีต ก็จะได้เล่นกันในตัวระบบ Cloud Gaming หรือแม้จะเป็นเกมในยุค พี เอส พี หรือ พี เอส Vita ก็คงจะมีจำนวนที่ไม่น้อย ที่พร้อมจะให้เหล่าสมาชิกระดับสูงสุด ได้เล่นกันจนไม่หวาดไม่ไหว รวมไปถึงตัวเกมยุคปัจจุบัน ที่จะรองรับการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming อย่างมหาศาล และถ้าหากมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ทาง Sony ก็จะมีความหลากหลาย ให้กับทางผู้ใช้บริการ ได้เข้าถึงการเล่นเกมได้มากเพิ่มขึ้น หลังจากที่มีการใช้งานในวงจำกัด กับตัวบริการที่ชื่อว่า PlayStation Now ในอดีต ก็เรียกว่าอีกไม่นานจากนี้นะครับ พวกเราเองก็จะได้รู้แล้วครับว่า Sony จะมีพันธมิตรในด้านวงการ Cloud Gaming เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายหรือเปล่า หรือดีไม่ดีก็อาจจะมีการเปิดตัวให้เซอร์ไพรส์ด้วยไหม เพราะการจะเปิดบริการด้าน Cloud Gaming ให้ครอบคลุมกับบัญชีผู้ใช้ PlayStation Plus ทั่วโลก ผมก็มองว่าศักยภาพของ Sony อาจไม่เลือกที่จะทำเพียงคนเดียว ดังนั้นการหาพันธมิตรร่วมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย เข้ามาสู่ธุรกิจตัวนี้ มันก็เป็นทางเลือกที่ดีเช่นกัน หรือแม้จะเป็นการเข้าซื้อกิจการในธุรกิจสายนี้เพิ่มเสริมแกร่งอีกหนึ่งบริษัทเลยไหม มันก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ กับก้าวย่างต่อไปของการเล่นเกมอนาคต บนเครื่องเล่นเกม PlayStation ห้า และเพื่อนๆล่ะครับ มองว่าทาง Sony เลือกที่จะบุกตลาดอย่างเต็มที่ ก่อนคู่แข่งพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็น GeForce Now xCloud หรือจะแทงกักกักเหมือน PlayStation Now เหมือนเดิม กับการเปิดใช้บริการที่กระปิดกระปอยในบางประเทศเท่านั้น เพื่อนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ